สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดข้าวปุ้นนะคะสำหรับวันนี้มาเช็คก๊อกก๊อกก๊อก ข้อความใครกันนะส่งถึงคุณในวันนี้ นะคะ อ่ะขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ก่อนละกันก่อนที่จะไปข้อความถ้าความสัมพันธ์มันใช่ แสดงว่านั่นคือข้อความของเพื่อนนะ เขาไปมีความสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาดูข้อความก๊อกก๊อกก๊อกในคลิปนี้นะคะขอเช็คความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะคะ คนคนนั้นกับคุณความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไง เอ้ยโอ้โห ความสัมพันธ์ มีอีโก้ใส่กันนะมีการไม่พูดคุยกันนะคะมีการไม่พูดไม่คุยกันมีอีโก้ใส่กันในเวลานี้แต่ในใจลึกๆคืออะไรอยากคุยกันมากๆอยากติดต่อสื่อสารมากๆนะคนคนนี้ที่เพื่อนๆมาถามถึง หนึ่งถ้าเพื่อนไม่มีครอบครัวอยู่แล้วเขาก็มีครอบครัวหรือไม่เขาก็มองว่าคุณอ่ะเขาอยากได้คุณเข้ามาเป็นคนในครอบครัวอยากคุณเป็นคนอบอุ่นคุณเป็นคนน่ารักคุณเหมาะที่จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกอยากให้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวหรือไม่ในกรณีหนึ่งที่คุณมาถามถึงเขาคนนี้คนคนนี้หรือไม่ก็ตัวคุณเองมีคอมมิตเมนต์แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะคนที่คุณมาถามถึงนะแต่ว่ากงล้อแห่งกาลเวลาจะนำพาชะตาของความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น นะคะเมื่อเวลาเหมาะสมความสัมพันธ์นี้ก็จะเกิดขึ้นเขาพูดมองว่า 1ในเวลานี้พวกคุณอาจจะมีอีโก้ใส่กันนิ่งๆใส่กันนะคะดูเชิงคุมเชิงกันอยู่ แต่ในใจลึกๆคืออยากพูดคุยกันมากอยากติดต่อสื่อสารด้วยกันมากๆนะ กงล้อแห่งกาลเวลาบอกว่าความสัมพันธ์นี้ในอนาคตของพวกคุณอาจจะได้แต่งงานอาจจะเข้าวิวาห์ด้วยกันจะได้อยู่กันเป็นครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกพร้อมหน้าพร้อมตา นะเมื่อเวลาเหมาะสมมาถึง นะคะ โอเคถ้า energy ความสัมพันธ์ประมาณนี้ก็ไปกันต่อแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เพื่อนนะคะ อ่ะ ขอฟัง ความในใจของเขาหน่อยคนที่มีอีโก้ใส่กันกับเพื่อนตอนนี้ เขาอยากจะพูดอะไรกับเพื่อนเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ นะคะช่วงนี้ทำไมแม่มดทำคลิปเจอแต่คนที่มีครอบครัวแล้วเป็นอะไรกัน ไปตกหลุมรักคนมีครอบครัวเหรอเพื่อน หรือตัวเพื่อนเองอ่ะมีคนของเพื่อนแล้วเพื่อนก็ มีความรักกับอีกคนคนหนึ่งเนยไม่ดีนะแต่ความรักมันบังคับกันไม่ได้ค่ะคุณเข้าใจ เอาข้างบน นะคะ ประมาณนี้สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเพื่อนๆของแม่มด เธออาจจะมองว่าเรานิ่ง เราเงียบ เรานั่งเตะตะเบะท่า เราเป็นคน วางอำนาจ มีทุกอย่างแล้วใช่ปะล่ะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานการเงิน แล้วเราก็คงดู friendly แล้วก็เจ้าชู้ในสายตาเธอใช่ไหม พูดเยอะมากอีตาเนี่ย แต่บทเอาเข้าจริงไม่พูด ใช่ เรานิ่งเราเงียบใส่เธอ ก็เรากำลังพิจารณากำลังคิดอะไรอยู่ในเวลานี้ เธอก็นิ่งก็เงียบใส่เราเหมือนกันนั่นแหละ อย่ามาทำเป็น พูดเลย เธอมันลึกลับ มันซับซ้อน มันเข้าใจยากอะฮะ ทำไมถึงเป็นคนที่เข้าใจยากขนาดนี้ แต่ในความเข้าใจยากของเธอ เธอมีเสน่ห์มากๆนะ เธอดึงดูดเรามากๆ เธอดูดี ดูสวย ดูหล่อ ดูเลอค่า อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง หน้าที่การงานเพียบพร้อมนะนี่ ดูอุดมสมบูรณ์นะ ช่วงนี้ ดูมีความสุขดี <laughs> คนมีความสุขอิจฉาเหรอ เฮ้ย <laughs> เราอยากให้เธอเข้ามาเป็นคนนั้นในชีวิตเราอะ อย่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นคำว่า แต่งงานอะ เราอยากแต่งงานกับเธอ เราไม่สามารถเอาเธอออกจากหัวได้ เราอยากมีอะไรกับเธอมากๆ เราอยากมีเซ็ก กับ เธอ เราอยากเป็นผู้ให้ที่ดีนะ ไม่ว่าจะให้ความสัมพันธ์ที่ดีกับเธอ หรือเข้าไปดูแล support ชีวิตของเธอ เธอโดดเด่นมาก ดูเด่นกว่าทุกๆคนที่เราเคยเจอ เธอมัน the star มีความสามารถมากมาย ใบสุดท้ายที่เราจะพูดกับคุณ เธอ อยู่เฉยๆอ่ะ เราก็รักอ่ะ เธอเป็นคนที่ดูสวยมาก แต่งตัวก็ดี ไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็ชอบ ออกแนวแบบชมคุณมากเลยนะ คนคนนี้ โอเค แม่เขาเพิ่งคงต้องล่ำลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อย เขาชมคุณเก่งมาก คนคนนี้ปากหวานระวังตกหลุมรักเขาละ ถ้าปากเขาหวานขนาดนี้ บทที่เขาจะไม่มีอีโก้แล้วเขาจะจีบเพื่อนแล้วนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ